ใครที่เป็นสายจัดฟันแล้วมีกลิ่นปากอย่างนี้บอกเลยว่าเรามีตัวนี้มาแนะนำค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นน้ำยาบ้วนปากนะแกกลิ่นมิ้นท์นะ เดี๋ยวเปิดให้ดูว่ามันจะเป็นยังไง นี่นะคะเป็นสูตรของอาการเสียวฟันแล้วก็ลดหินปูนด้วยทุกคนขอดมกลิ่นดูก่อนว่ามันเป็นไง แต่แพ็กเกจคือสวยมากดู แพ็กเกจน่ารักมาก ขอเปิดก่อน อุ้ยฝาเขาปิดงี้ด้วยอะ มันแกะได้ไหมอะ อย่างงี้หรอ กลิ่นหอมมาก เห็นเขาบอกว่าไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ มาลองดูกัน คือมันเลิศมาก มันไม่แสบปาก เคยใช้ที่ม้วนปากจากยี่ห้ออื่นก็คือน้องแสบปากมาก แต่ตัวนี้ค่ะ อ่อนโยนต่อผิวจริงๆ แกบ้วนไปแล้วกลิ่นเขาหอมมาก กลิ่นหอมพริก